เรามาอยู่ใน map Skibidi ที่ไม่ใช่ Tower Defense กันบ้างนะครับ map นี้มีชื่อว่า Bathroom Attack นะฮะ เราเริ่มต้นมาเป็น Cameraman ที่ถือปืนอยู่อันหนึ่ง ข้างล่างเหมือนจะสู้กันอยู่เสียงดังมาก ซ้ายมือตรงนี้ มีตัวละครให้เลือกเพียบเลยฮะ แต่ไม่หมด เหมือนจะต้องใช้เหรียญใช้โกนะครับในการซื้อแต่ละร่างเพื่อเปลี่ยนร่าง มีไททันด้วย มี Super TV Guy มี upgrade Super Speaker Guy upgrade Super Camera Guy และตรงนี้ฮะเป็นอีเวนต์นะครับ เจ้าสว่านนะฮะ มีร่างธรรมดาแล้วก็ร่างอัปเกรด เหมือนจะต้องเก็บเป็นสว่านมือ ใช้สว่านมือในการแลกตัวนี้ โอเค เป็นอีเวนต์เป็นอีเวนต์ได้เลยอ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนตัวเล็ก เหมือนจะช่วยกันสู้นะฮะ ตอนนี้ wave ที่57นะครับ โอ้โห นี่คือศัตรูเรา <laughs> จะช่วยเขาได้ไหมเนี่ย ปืนอันเล็กนิดเดียว เป็น wave เป็น wave ยากขึ้นหรือเปล่า แต่ละ wave อ่ะ อันนี้เพื่อนเหรอ อ๋อ โอเค ศัตรูคืออันนี้ อ่ะ ได้เหรียญฮะ ได้ XP ด้วย แสดงว่ามีเลเวล อยู่ซ้ายมือเลเวลฮะ มี HP มีเลเวล มีเหรียญ แล้วก็มี diamond นะครับ นี่นี่นี่ช่วยกันยิง ช่วยกันสู้ ช่วยกันสู้ เรียบร้อย ไม่ได้อะไรเลยผมอ่ะฮะ คือต้องแย่งกันสู้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ฮะ เออเสียงดังวุ่นวายมาก แต่มันมีเพลงนะ ต้องปิด มาเลย พวกนายมาเลย เลเวล2แล้วฮะ เลเวลยิ่งเยอะยิ่งตีแรงหรือเปล่า wave ที่ 58 มีเวลาจำกัดนะฮะ ผมยิงลดทีละ 20 20 ก็ได้อยู่นะ สู้บอสได้อยู่ มันต้อง โอ้โห <laughs> ตัวใหญ่ เพื่อนช่วยหน่อยเร็ว ตัวใหญ่มา ขอบคุณมากที่ท่านที่มาช่วย เฮ้ย อันนี้คือ อ๋อ มีเวลาจำกัด เป็นชั่วคราวใช่ไหมเนี่ย ผมกลายเป็นไททันฮะ นี่ ขอดูความเท่หน่อย upgrade Titan Cameraman กด E เป็นอะไร กด E กด E ทำอะไร พ่นไฟเหรอ กด E กด Q กด Q บินได้ บินได้ฮะ แล้วปืนคือใช้ปืนเดิม ถ้าไม่ได้ใส่ปืนนะฮะ เหมือนจะโจมตีอะไรไม่ได้เลย อันนี้คือใช้ที่ปั๊มส้วม ที่ปั๊มส้วมตี แรงกว่าไหม ไม่ค่อยแรงเลย ปืนยิงนี่แหละดีแล้ว หมดแล้วฮะเวลา โอ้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 ทำไมเลือดไม่ลดทำไมเลือดไม่ลดเว้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเพื่อนเป็นนาฬิกาหยุดเวลาได้ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ไม่ขยับ แต่เลือดไม่ลดเลยฮะตัวนี้ ไม่น่าจะรอดฮะ wave นี้ เหลือไม่กี่คน ผมยิงแทบไม่เข้าเลยอ่ะ20 30 20 30นี่คือบอส เลือดไม่ค่อยขยับเลยฮะ เออเออเออไม่ทันแน่เลยหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยหันมาทางนี้อย่างเดียวเลย ไปทางอื่นบ้างดิ <laughs> เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย จัดการตรงนี้ให้ได้ก่อน เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัว เลือดสีเหลืองแล้วฮะใกล้ละใกล้ละ มีเวลาอีก80กว่าวิ จัดการให้ได้อ๋อ เพิ่ม speed ได้ กด E วิ่งเร็วขึ้น เขามองแต่ผมอะไททันช่วยหน่อยเร็ว โอ้ไม่ไหวแน่เลยฮะ เวลาอีก50กว่าวิ เลือดยังเหลือเยอะอยู่เลย เฮ้ย พวกนายมาช่วยตรงนี้ก่อนเร็ว สีแดงแล้ว โอ้8วิไม่ทันฮะ เสียดาย โอ้ 4 3 2อุตส่าห์ยิงตั้งนานโถ่เอ้ย หมดเวลาแพ้ได้เงินมาแค่200เองฮะ ซื้ออะไรได้บ้าง200ซื้ออะไรไม่ได้เลย เริ่มต้นก็เป็นแสนเป็นหมื่นแล้วอ่ะอันนี้คืออาวุธอ๋อคือต้องซื้อ skin ซื้ออาวุธต่างหากเอางี้ผมว่า ไททันมาเลยดีกว่ามา ไททัน อยากใช้ตัวนี้เจ้าสว่านสว่านใช้ 50,000 สว่านอันเล็กนะฮะอันนี้เก็บจากไหน login อ๋อเคลมอย่างนี้เหรอ ไม่ drop ในด่านใช่ไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ drop แฮะแต่ซื้อได้ฮะ เท่าไหร่199ได้10,000ผมว่าอันนี้เลยดีกว่ามาอยากลองใช้ดูใน Toilet Tower Defense นี่คืออีกนานเลยกว่าจะได้ใช้ตัวนั้น รอให้มีกันเยอะๆก่อนเดี๋ยวเขาไปหา trade เราต้องการ 50,000 ใช่ไหม นี่ไงเพื่อนใช้อยู่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ เฮ้ยเท่แฮะตัวนี้ 50,000 ก็1,000 Robux พอดี Boost มาด้วยมา boost XP 30 นาทีตอนนี้เลเวล5นะครับเงินมันได้น้อยอ่ะ Attack คูณ2 30 นาทีเหมือนกัน แล้วก็เหรียญคูณ2 30 นาที แล้วก็อาวุธต่างหากใช่ไหมอันนี้คือต้องเคลม 50,000 เคลมมา เรียบร้อยครับ Titan Drill Man 2.0 ผมกลายร่างเรียบร้อยคือร่างนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมร่างคือจะเป็นพวก HP เป็นการเคลื่อนไหวพลังโจมตีแต่ว่าอาวุธเนี่ยต้องซื้อต่างหาก อาวุธอันไหนแรงๆลองจากอันนี้ดีกว่า Laser Lift Laser Lift โอ้800 Robux เอามาสิ นี่ดูความเท่ซะก่อน Titan Drill Man 2.0 เราจะช่วยทีมได้แค่ไหน ยิงยิงโอ้โหทีเดียวโอ้โห <laughs> เฮ้ยไททันเพียบเลย รถที่44เองเหรอแสดงว่าเลเวลน่าจะเกี่ยวฮะ194เหรียญตัวใหญ่โอ้ดีมาก เอาละมา จัดการเลยเหรียญตอนนี้600แล้วครับแป๊บเดียวน่าจะเกี่ยวกับเลเวลแล้วก็อาวุธนะฮะ เลเวลยิ่งเยอะน่าจะโจมตีแรงขึ้น มันมีบอกอยู่ใช่ไหม character role นี่ตัวนี้ HP 300 พลังการวิ่ง 19 แล้วก็กระโดดเหรอ 30 อัปเกรดได้ด้วยอ๋อใช้ gem อันนี้อัปเกรดอันล่างคือ damage ตอนนี้100โอเคสู้ก่อนสู้ก่อนสู้ก่อน สู้ก่อนสู้ก่อน โอ้มันมี skill ด้วยเหรอกด Q โอ้มุดดินได้ครับ มุดดินได้ฮะ โอ้ กด E เป็นการเจาะพื้นนี่ skill มา แสดงว่าเจาะพื้นคือ damage กว้างนะ ไม่ได้อยู่ในวงแต่ก็โดน เนี่ยฮะโดนหมดเลย โอ้โห นี่ถึงนี่เลยอะ ถึงนู่นไหมถึงครับ โอ้แรงมาก ต้องแย่งกันแล้วอ่ะคราวนี้ แย่งกันสู้เก็บเหรียญ 1,800 แล้วครับเหรียญไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ เจาะพื้น เอ้ยตัวนี้เลือดเยอะตัวนี้เลือดเยอะ ช่วยกันสู้ช่วยกันสู้ บอสบอสบอสเรียบร้อยได้800อ๋อสู้บอสถึงจะได้ gem ต้องแย่งกันฮะ เหรียญ 3,000 แล้ว เลเวล 26 เอ้าไม่เอาไม่เป็นอันนี้กลับร่างเดิมกลับร่างเดิมไม่เอาอันนี้ ไม่เอาอันนี้สิ สู้สว่านไม่ได้เลย fighter สามารถ spawn มาสู้ได้ใช่ไหมอันนี้เหมือนจะต้องใช้ Robux ใช่10 Robux โดนคาเมล่านี่ spawn มา ช่วยสู้ตัวละ10อ่ะ ใช้มา spawn มา อ๋อ30วินาที spawn 2ตัวไม่ได้ฮะ ไม่รู้อันเก่าจะหายไปไหมนะถ้าเกิดเวลาหมดรอแป๊บหนึ่ง หายใช้ได้ทีละตัว มีเวลาจำกัดอันนี้ของเพื่อนใช่ไหม เรา spawn ใหม่ นี่ถึงจะมาอันนี้ของเพื่อนฮะ โอเคมีเวลาใช้ไม่ได้อยู่ตลอด แต่ผมว่าตัวนี้น่าจะเก่งสุดแล้วมั้งตอนนี้ ดูท่าทางแล้วตัวอื่นเหมือนจะสู้ไม่ได้เลย อาวุธมีอะไรแรงๆบ้างเราแชร์นี้อยู่นะฮะแล้วก็มีอันนี้ Active จาก Activity คืออะไรปลดล็อกจาก Activity เอาต้องทำอีเวนต์ใช่ไหมอันนี้เหมือนจะยิงช้า Blaster Gun gem ซื้อได้ไหม gem ซื้อได้800 Robux ได้ 1,000 diamond มาอัปเกรดหน่อย Titan Drill Man 2.0 อัปเกรดใช้50เพิ่ม HP มา30เพิ่ม damage ในอีก10นะฮะอัปเกรดไป ขั้นต่อไปใช้100มันเพิ่มขึ้นอ่ะ จาก110เป็น120เพิ่ม HP ด้วย ขั้นต่อไป300ขั้นต่อไป900ไม่พอแล้วฮะ buff มาเรียบร้อย damage เท่าเดิมอ่ะ44คือจะเป็น damage จากอันนี้ใช่ไหม skill ถ้าอาวุธน่าจะเท่าเดิม น่าจะอย่างนั้นแน่เลยฮะ เนี่ยคงเป็น damage จาก skill ที่มันเพิ่มขึ้น แต่ damage จากอาวุธน่าจะเท่าเดิม บอสอีกแล้วเหรอได้เลย เจอพลังเจาะพื้นหน่อย โดนมาโดน เรียบร้อย300กว่า ได้3 gem น้อยมาก ฟาร์มยากให้แบบนี้ นี่ นักวิทยาศาสตร์ มุดพื้นเลย เหมือนเราจะโดน damage ด้วยนะตอนมุด เจาะพื้นเจาะ3หัว triple triple ล้มไปซะ ปืนอันนี้ดีกว่า Blaster Gun Blaster Gun นะฮะ น่าจะแรงกว่าแต่คงกดค้างไม่ได้ลองดูสิใช่ฮะยิงทีละนัดโอ้ยิงช้าครับยิงช้ามาก ไว้สู้บอส ไว้สู้บอส700กว่า damage บอสมาเตาอบมา เจาะพื้นเจาะพื้นเฮ้ยเลือดแทบไม่ลดเลยฮะ เลือดแทบไม่ลดเลย มุดพื้น ช่วยกันสู้แล้วเพื่อน ไกลแล้ว ไกลแล้วนาย อีกนิดนึงเรียบร้อยครับ ได้900กับอีก5 gem อ๋ออาวุธคือมันต้องปลดล็อกมาเรื่อยๆ ปลดล็อกอาวุธก่อนหน้าก่อนถึงจะได้มาอันต่อไปนะครับอันนี้100ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมใช่ต้องซื้อมาเรื่อยๆซื้อเรื่อยๆ 2,000 5,000 10,000 หมดแล้วฮะ ตัง เดี๋ยวเราดู 40 wave บอสไหม ตอนนี้ 39 นะครับ เลเวล 70 เจาะพื้น เนี่ยท่านี้ OP มาก โจมตีไก่ โดนทุกตัวแรงด้วย ลงไปนอนกลิ้งกัน มุดพื้นต่อ บอสมาแล้วครับ เจ้า UFO ฮะ teleport มุดพื้นไป มุดพื้นไป เฮ้ย หายตัว หายตัว มาด้านนี้ มาด้านนี้ หายตัวอีกแล้ว มาด้านนี้ ไกลแล้วเพื่อน อีกนิดเดียว มุดพื้น มุดพื้นเจาะพื้น วนอยู่อย่างนี้แหละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เรียบร้อย 1,188 อันนี้ อ๋อ อันนี้คือเพื่อน <laughs> ดันเหมือนกันอีก อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ 41 wave สู้ไปเรื่อยๆฮะ เก็บเงินสู้เรื่อยๆ อัปเกรด เปลี่ยน skin นะครับ เปลี่ยนอาวุธ ประมาณนั้น เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ